สวัสดีครับผู้ชมที่ตามนะเพื่อนๆสมาชิก กลุ่มดูลายมือฟรีทุกท่านนะครับดูลายมือฟรีทุกท่านนะพูดเร็วลิ้นมันพันนะครับ อ่ะนะครับก็เช่นเคยครับลายมือที่ตกค้างก็หมายถึงว่าลายมือที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะยังไม่ได้รับคำตอบนะจากอาจารย์หลายๆท่านก็คง ยังไม่สะดวกนะหรือจะติดภารกิจอยู่นะผมก็จะเป็นแผนกที่ไล่เก็บไล่เก็บก็คือไล่ตามตามให้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ผมจะไล่ก็คือหนึ่งนะครับ ลายมือถ่ายรูปได้ตรงดีนะเวลาผมเลือกนะครับหนึ่งตกค้างนะครับวันถึงสองวันนะครับวันนี้เพียงสองวันแล้วนะครับลายมือที่ตกค้างก็คือถ่ายรูปได้ดีนะครับทั้งข้างซ้ายข้างขวานะครับมีวันเดือนปีเกิดให้นะครับผมจะเลือกเฉพาะของผมนะเพราะกรณีคือผมจะดูทั้งวันเดือนปีเกิดนะครับกับลายมือร่วมกันนะเมื่อมีสองอย่างนี้ผมก็จะนะส่วนมีชื่อนะครับอันนี้คือของผมไม่ได้ตั้งชื่อนะครับแต่ก็มีอาจารย์ที่เขาตั้งชื่อชื่ออยู่นะครับผมก็จะได้คำตอบจากเขาด้วยเช่นกันนะครับแต่ผมจะเน้นไปที่ ลายมือกับวันเดือนปีนะถ้าเกิดมีวันเดือนปีลายมือเนี่ยผมก็ตอบละครับในส่วนนี้แล้วอีกสำคัญก็คือ ผมจะไม่ตอบทับกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับต้องบอกนะว่าไม่ใช่ว่าพอมีคอมเมนต์มีอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยตอบแล้วนะครับแล้วผมไปตอบเนี่ยผมผมจะไม่ตอบซ้ำครับเพราะว่าจะทำให้ลูกดวงเนี่ยสับสนนะแล้วอย่างหนึ่งก็คือวิชาพวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีของใครดีกว่าใครสักเท่าไหร่หรอกนะครับของผมก็ไม่ได้ดีกว่าเขาเออของเขาก็อาจจะไม่ดีมันกลายเป็นว่า ลูกดวงจะได้รับการสับสนฉะนั้นถ้าเกิดได้คำตอบนั้นแล้วก็โอเคไปพิจารณาเอานะโอเคนะครับฉะนั้นลายมือนี้ครับมาเริ่มเลยนะครับคำนี้เออลืมถามด้วยเขามีคำถามอะไรเนี่ยนะครับดูนะ ขอความกรุณาช่วยดูลายมือให้หน่อยครับนะเป็นชายแค่นี้นะครับก็ก็ไม่ได้ถามอะไรนะอายุตอนนี้นะครับเกิดศูนย์แปดเนี่ยน่าจะหกสิบ ย่างหกสิบเอ็ดนะหกสิบย่างหกสิบเอ็ดนะ ฉะนั้นนะครับลายมือนี้มาพิจารณาข้างข้างขวาก่อนนะครับมือนี้เป็นมือที่ป้อมสั้นนะครับข้อเด่นของมือขวานี้นะครับเด่นอยู่ที่มือที่ป้อมสั้นนะครับป้อมสั้นหมายถึงว่ารูปแบบมันกลมๆอ่ะพูดง่ายๆคือมันจะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าก็ว่ากันไปนะครับเป็นมือที่ป้อมสั้นนะป้อมสั้นก็คือในรูปแบบของคำว่าขยันครับนะออกแนวทางอันนี้คือข้อดีคือขยันนะครับข้อดีตัวที่สองลายมือนี้ก็คือไม่มีเส้นตัดขวางเลยนะครับไม่มีเส้นอุปสรรคทำให้เกิดความยุ่งยากอะไรนะนะครับนี่คือข้อดีของเขานะข้อดีตัวที่สามก็คือเส้นทุกเส้นนะครับถือว่าโดยรวมนะครับมีพลังนะครับเส้นมีพลังคือเส้นเล็กครับแบบนี้นะเข้าสู่ตำราเลยเส้นเล็กชัดลึกนะเส้นเล็กชัดลึกนะถือว่าโดยรวมดีครับมีความฉลาดนะเล็กชัดลึกเนี่ยเขาว่าฉลาดแล้วสามเส้นหลักก็คือเส้นใจนะครับเส้นสมองนะครับแล้วก็เส้นชีวิตด้วยพูดง่ายๆคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ด้านจิตใจเรื่องของความคิดแล้วก็เรื่องของความอดทนอดกลั้นนะครับถือว่าโดยรวมดีนะครับฉะนั้นในมือขวาเนี่ยบอกถึงกับว่าการบุคลิกที่เราจะต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะหรือ connection กับคนต่างๆที่ไม่ใช่ในครอบครัวเรานะถือว่าโดยรวมครับลายมือนี้เด่นอยู่ที่ปลายเส้นสมองครับมือนี้ เขาว่ากับคนข้างนอกพูดจาดีเอาละครับพูดจาดีแสดงว่า เป็นกลุ่มพวกนักการขายได้นะครับเป็นพวกเซลล์ก็ได้หรือขายอะไรก็ก็ตามนะถือว่าขายนะครับ ต่อมาครับมีเส้นเกี่ยวข้องกับปลายของเส้นที่คือผู้ขึ้นเนินพฤหัสครับเส้นขึ้นจากเส้นสมองเขาเรียกว่าความคิดออกแนวทางมีการเป้าหมายนะมีเป้าหมายมีความรู้นะมีความรู้มีเป้าหมายโอเคอันนี้โดยรวมดีนะครับ ส่วนต่อมาเส้นที่มันตัดเป็นโซโลมอนแบบนี้ครับเส้นพฤหัสพุ่งขึ้นเนินเสาแบบนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในรูปแบบของการงานที่มีความคุณธรรมและความทะเยอทะยานอยู่นะโอเคฉะนั้นเส้นนี้กับเส้นนี้ไม่เสียหายครับอันนี้ไม่พูดถึงตัวนี้มากนะครับเออไม่พูดถึงตัวนี้มากทีนี้ต่อมาครับกลับมาที่เส้นที่ขาดหายไปคืออะไรครับวาสนานั่นเองนะวาสนาก็คือมันมันไม่มีเส้นที่ยาวๆต่อเนื่องนะนะครับมันไม่มีเส้นยาวขึ้นไปต่อเนื่องมีเส้นวาสนาจากตัวนี้นะครับขึ้นมาแล้วหยุดเอาดื้อๆมาโผล่นิดนึงนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามือนี้นะครับ มือขวาเนี่ย เอาแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่านะครับ ถ้าเกิดไม่มีเส้นวาสนาที่ลากยาวหรือไม่มีเส้นขาดที่มันขาดซ้อนกันไปบ่อยๆเนี่ยจะกลุ่มพวกไม่ใช่สายงานประจำก็คือหนึ่งไม่ใช่พนักงานบริษัทที่อยู่ตั้งแต่โรงงานเปิดจนเกษียณ นะไม่ใช่สายงานประจำไม่ใช่เป็นพวกกลุ่มพวกพวกครู พวกข้าราชการต่างๆนะครับอันนี้คงไม่ไม่ใช่นะครับแต่มันก็ยังมีอยู่นะนะครับที่พูดมาทั้งหมดมันไม่ใช่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ผมบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มพวกที่ทำงานอาชีพอิสระนะเข้าใจนะครับเออ ทีนี้ต่อมาครับเส้นวาสนาของเขาเนี่ยมันมีเส้นนี้นะถ้าเกิดซูมภาพดูดีๆจะเห็นว่าเส้นนี้ของเขามีปัญหาครับวิ่งเข้ามาชนแตะตัวนี้นิดหนึ่งนะครับตัวนี้แหละอันนี้เกิดความยุ่งยากเกิดความยุ่งยากนะตัวนี้เกิดความยุ่งยากเดี๋ยวมาไล่ไล่กันนะโอเคนะ ทีนี้ครับในเมื่อในมือขวาเนี่ยนะครับถามว่าโดยรวมการงานของเขาการ connection เป็นนักการขายบางทีเอ่อถ้าเกิดมือขวาเนี่ยติดต่อคนนอกบ้านดีโดยรวมนะนะครับดีแต่ทีนี้ครับในดวงของเขาเนี่ยตอนนี้เขาอายุนะครับหกสิบนะหกสิบปีนะหกสิบปีย่างหกสิบเอ็ดนะครับ ฉะนั้นหกสิบย่างหกสิบเอ็ดถ้าเกิดดูจากช่วงอายุถ้าเกิดเราคำนวณมาจากตัวนี้ครับเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ น่าจะอยู่ประมาณนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับกลางๆมือนะนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับดูจากภาพครับฉันถ้าเกิดดูให้ดีเส้นนี้ครับกำลังจะวิ่งเข้ามาชนแตะอยู่ในตำแหน่งของอายุหกสิบพอดีนะครับผมแก้กะนะครับหกสิบตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องของคำว่าเอกสาร ยกตัวอย่างไปเซ็นให้ใคร ไปค้ำให้ใครหรือเจรจาให้ใครปีนี้เกิดการเจรจาที่มีความล้มเหลวครับนะเข้าใจนะเส้นนี้เขาบอกว่าวิ่งตัดเออบางทีบอกว่าเอ้าถ้าเกิดปีนี้คุณไปเอ่อเมื่อสัก สองสาม ปีก่อนหรือปีไหนไม่รู้ล่ะนะครับเคยติดนุ่งติดหนี้เขาเนี่ยนะครับเออปีนี้จะเป็นการที่เขาจะทวงคุณแล้วนะนะครับเป็นปีแบบนี้นะปีนี้เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาครับที่เป็นการคุยกันแล้วนะครับเหมือนจะมีปัญหาอยู่นะเข้าใจนะครับนะแต่โดยรวมนะครับข้างขวาไม่เป็นประเด็นอะไรมากมายถ้าเกิดมีการคุยกันจาก็ถือว่าโอเคมีการจบไปได้นะ แต่ที่ประเด็นมันอยู่ที่ข้าง ข้างซ้ายครับทีนี้ข้างขวาก็มีประมาณนี้นะครับถือว่าช่วงอายุหกสิบเนี่ยก็ว่าคือมีปัญหาเรื่องของการติดต่อการเจรจากันนะเออก็การเอกสารต่างๆบางทีถ้าเกิดไปค้ำอะไรให้เขาหรือบางทีถ้าเกิดเขาเป็นหนี้เราอยู่ยกตัวอย่างนะบางทีอาจจะไม่ใช่เราไป มีปัญหานะแต่เขาอะนะครับกลายว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาเรื่องของหนี้สินเขาต้องการที่คาดหวังว่าเขาจะใช้เรานะเป็นการติดต่อการเจรจาจะเหนื่อยหน่อยนะเข้าใจนะครับ ทีนี้ต่อมาครับมาดูที่ข้างซ้ายทีนี้ประเด็นลายมือนี้มันอยู่ที่ข้างซ้ายครับสังเกตนะครับกลุ่มนี้นะครับลายมือนี้ <laughs> มันจะมีเส้นมาวุ่นวายอยู่ไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยวุ่นวายแล้วเส้นทุกเส้นที่วิ่งเข้าตัดนะครับมันมีตัดได้หลายแบบนะครับถ้าตัดไปที่แบบรูปแบบของว่าถ้าตัดยาวๆตัดไม่เจออุปสรรคอะไรอันนั้นถือว่าเป็นอุปสรรคแล้วก็ผ่านไปได้ดีนะครับว่าพูดง่ายๆคือ connection ดี แต่ดวงนี้เส้นที่วิ่งตัดแล้วเกิดการหยุดแทบจะทุกเส้นนะครับวิ่งเข้าตัดตัดจากนี้นะครับเนี่ยเนี่ยในกลุ่มของเดินเนี้ยเนี่ยในกลุ่มนี้นะไอ้กลุ่มนี้มันจะมีเส้นเกี่ยวกับเส้นคุ้มครองเส้นคู่ครองร้าวอยู่นะครับวิ่งเข้าร้าวอยู่วิ่งเข้าชนแต่แต่ ก็เลยกลายว่าในดวงนี้นะครับ เรื่องของการงานผมมองนะนะครับตามดูดวงมาเนี่ยนะครับการงานของเขาจะทำอะไรผมว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับส่วนมากนะใช้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัญหาอะไรมือนี้จะอยู่เรื่องของครอบครัวนะครอบครัวข้อแรกหนึ่ง อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะกับแฟนบ่อยที่ความคิดไม่ตรงกันนะ สองนะครับไอ้ครอบครัวบางทีคู่ครองก็คุยกันดีแหละนะแต่โดยรวมสุขภาพปัญหาครอบครัวฉะนั้นในดวงนี้บอกว่าถ้าจะเป็นปัญหาหรือความรักนะที่จะให้เราหนักใจมีบุคคลอยู่สาม สาม สามคน หนึ่งภรรยาครับ สอง แม่ครับ แม่เราแม่ยายอยากก็ได้นะนะครับต่อมาครับลูกสาวครับฉะนั้นไม่ได้บอกว่ากลุ่มพวกนี้เขาไม่ดีนะครับแต่แค่ว่า เขาจะทำให้เราเครียดนะใช่ครับว่าถ้าเกิดลูกสาวก็อยากให้ลูกเรียนจบอยากให้ลูกได้ดีได้ดีอย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของคู่ครองถ้าเกิดไม่เกินการถกเถียงกันความรู้ต่างๆการพูดการจาพูดกันนิดหน่อยก็ทะเลาะกันแล้วอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นว่า สุขภาพเขาไม่ดีมันมีอยู่สาม สองช้อยเท่านั้นแหละครับนะเข้าใจนะเอาละครับนี่คือผู้ให้คือลายมือนี้นะครับในกลุ่มเรื่องของ ครอบครัวเนี่ยนะครับอาจจะวุ่นวายหน่อยนะค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับแต่ถามว่าโดยรวมดีไหมอ้าวโดยรวมก็ดีนะครับเพราะอะไรครับเพราะข้างซ้ายมีเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเนินอุปถัมภ์ด้านนี้ครับเกิดจากด้านนี้นะถือว่ามองว่าโดยรวมดีครับนะแต่ว่าผู้ใหญ่ถึงจะเป็นปัญหากันนะครับก็คุยกันได้แหละนะบางทีบางท่านที่ผมดูมาถ้าเกิดไม่ทะเลาะกับคู่มักจะเป็นคู่ครองสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับก็เดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาลกันบักเดี๋ยวก็นู่นนี่บักนะทีนี้มาดูช่วงอายุของเขาครับตอนนี้ช่วงอายุของเขาน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับหกสิบน่าจะอยู่ประมาณปลายลูกศรผมอยู่นะครับเนี่ยเส้นนี้วิ่งเข้าชนฉะนั้นเส้นนี้วิ่งเข้าชนแตะตัดอยู่แบบนี้สองเส้นแบบนี้ครับเขาบอกว่าช่วงอายุหกสิบไอ้ห้าสิบเก้าต่อหกสิบคือปีหกแปดที่ผ่านมาเนี่ยครับในดวงนี้เหมือนว่ามีเรื่องของคำว่าคู่ครองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีก็คืออาจจะมีการเจ็บเจ็บป่วยไปนะนะครับก็ถือว่า อาจจะมีการที่เราเครียดกับคู่เรื่องของการเจ็บป่วยอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นก็อาจมีปัญหาเรื่องการถกเถียงกันนะฝากไว้ตรงนี้ครับเออคือมีความหนักใจอะนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิด อาจารย์บอกว่าเจ็บป่วยจริงๆนะสมมตินะนะครับถ้าเกิดปีหกแปดนะครับมีเรื่องของการเจ็บป่วยเข้ามาที่ผมพูดเนี่ยปีหกเก้าถามว่าแล้วก็จะดีไหมล่ะนะครับเอาเป็นว่าปีหกเก้าดีขึ้นครับปีหกเก้าปีเจ็ดสิบก็ค่อยๆดีขึ้นไปนะเข้าใจนะครับนี่คือพูดถึงเรื่องของคำว่าลายมือนะครับในช่วงของอายุนี้นะแต่ต่อมาครับปีหกเก้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกหรือเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินด้วยนะครับปีหกเก้านะถ้าเกิดมีเรื่องของจริงๆเรื่องของคู่ครองก็ไม่ได้ป่วยอะไรหรอกอาจารย์แต่มันไปยุ่งยากกับมรดกของเขากับแม่ยายรุ่นมันจะเป็นแบบนั้นก็ยังได้นะครับเออถ้าเป็นแบบนั้นนะครับมีแก้ปัญหาให้จบนะครับเพราะอะไรครับ เพราะมันจะต้องคุยกันกับญาติพี่น้องด้วยนะครับเพราะปีนี้ตกปีถามว่าหนึ่งข้อแรกที่ผมพูดตั้งแต่ที่แรกเลยคุณจะมีปัญหาเรื่องเอกสารคือเพื่อคือถ้าเกิดมีการซื้อการขายหรือมรดกนะครับเราก็จะวิ่งเต้นเรื่องเอกสารยุ่งยากสองต่อมาข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือจะคุยกับพี่น้องได้ง่ายนะปกติคือลูกน้องปกติก็คุยกันยากๆนะครับปีนี้ก็เซ็นเซ็นเซ็นให้มันจบๆไปนะเอาว่าโดยรวมหาข้อตกลงกันได้ดีนะเข้าใจนะครับนี่คือในส่วนที่พูดถึงแต่ต่อมามีเส้นนี้เล็กๆครับตัดแบบนี้ เนี่ยตัดประมาณนี้ครับแล้วมีวิ่งเส้น คู่ครองวิ่งเข้าชนก็แบบนี้เอ้าแต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของมรดกต่างๆละอาจารย์มันเกี่ยวข้องกับแฟนผมบังเอิญไปค้ำไอ้นี่เขานะครับเขากำลังจะมีใบแจ้งมาถึงบ้านนะครับในเรื่องของต้องใช้หนี้ให้เขาอ่ะมันต้องใช้ไหมอันนี้ตอบได้เลยครับมีโอกาสที่จะต้องใช้สูงมากนะเข้าใจนะครับอ้าวนะครับก็ประเด็นประมาณนี้แหละนะครับจะวุ่นวายอยู่ประมาณนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับเอาเป็นว่าโดยรวมนะครับไปวิ่งวุ่นวายฉะนั้นนี่คืออายุหกสิบตรงนี้นะครับประมาณหกสิบสาม หกสิบสี่ในวันนี้อีกนะครับก็ยังมีเส้นขวางไปขวางมาเอาเป็นว่าถ้าเกิดชะตาของลายมือนี้ครับเรื่องของการงานเรื่องของการทำงานการค้าการขายผมมองว่าไม่เป็นปัญหานะครับสามารถร่ำรวยได้เรื่องของการเงินนะครับแต่ที่จะมีความหนักใจก็คือเรื่องของครอบครัวนั่นเองนะฝากไว้ครับมีเส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นชีวิตที่แตกเป็นตัว วาย อันนี้ถือว่าโดยรวมครับการงานของเรานะครับถือว่าออกเป็นแนวทางทิศทางได้ดีนะแต่คำว่าได้ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะรับจะรวยแบบเป็นพันล้านนะครับคำว่าได้ดีหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณทำไอ้นี่อยู่มันจะเกิดการขยายตัวเป็นรูปแบบของขั้นบันไดได้นะเข้าใจนะครับฉะนั้นมันอยู่ที่ธุรกิจของแต่ละคนนะครับทำอะไรนะแล้วเส้นก็ให้น้ำหนักในรูปแบบของเข้มหรือบางเท่านั้นเองครับถ้าเกิดบางๆหน่อยก็น้ำหนักน้อยนะถ้าเกิดเป็นภาระหนี้สินฉะนั้นถ้าเกิดเป็นหนี้สินจริงๆเส้นบางๆแค่นี้ครับผ่านไปได้ครับไม่ต้องห่วงนะโอเคนะถ้าเกิดมีเรื่องของปีนี้ถ้าเกิดมีเรื่องของภาระหนี้สินที่จะต้องไปกู้เงินเข้ามาเพื่อไปซื้อที่ซื้อทางพอดีญาติพี่น้องก็จะขายให้อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีถ้าเกิดจะไปถกถามถามเงินที่เขากู้ไปแล้วเขาจะคืนหรือเปล่าอันนี้จะยากหน่อยนะครับต้องทยอยกันจ่ายนะโอเคนะประมาณนี้ครับให้ความรู้ประมาณนี้สำหรับลายมือนี้ก็เป็นเป็นการที่ดูแบบ คร่าวๆนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับถือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับต้องการดูแบบ เต็มๆนะครับถ้าเกิดกรณีไม่อยากมานะครับตอนนี้ผมก็รับดูอยู่สามรูปแบบนะครับรูปแรกหนึ่งดูแบบที่สำนักงานครับรายละเอียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับละเอียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าก็ถามว่าเมื่อวานเนี่ยครับถามว่าไอ้ที่ว่าละเอียดเนี่ยนะครับละเอียดกับแม่นต่างกันไหมผมต้องตอบว่าละเอียดกับแม่นต่างกันละเอียดคือผมได้ทำงานเต็มที่นะครับคือมีการวัดมือพิมพ์มือนะครับส่วนแม่นผมว่าคงไม่มีใครแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมก็เลยบางทีบางท่านอาจารย์เวลาจะดูผมนะอาจารย์แม่นไหมเนี่ยนะครับผมจะตอบทันทีครับถ้าเกิดถามว่าอาจารย์แม่นไหมผมจะตอบทันทีว่าผมไม่แม่นเลยนะมันก็มีคำถามอีกเอาไม่แม่นแล้วราคาครูทำไมถึงแพงกว่าเขาคือผมก็จะตอบว่าผมอยากได้นะผมจะพูดไปแบบนี้นะครับฉะนั้นผมในส่วนตัวผมยังไม่เชื่อว่ายังไม่มีหมอดูท่านไหนที่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับนะแต่ของผมคิดว่าเอาว่าการพูดถูกนะใช้คำพูดถูกดีกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผิด ยี่สิบ ก็มีนะมันไม่ใช่ไม่แม่นทั้งหมดนะครับฉะนั้นการอันนี้คือหน้าจอเนี่ยอันนี้เป็นแบบทำคลิปวิดีโอกรณีถ้าเกิดจะทำแบบนี้นะมันจะยาวหน่อยนะผมจะทำให้พูดแบบ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีอันนี้เป็นรูปคำถามคำถามคำถามมาก็จะตอบไล่อันนี้คืออันนี้คือโปรนะครับเรื่องของการการที่แบบทำคลิปส่วนต่อมาครับถ้าเกิดท่านไหนที่ต้องการดูแบบออนไลน์นะครับแบบออนไลน์นะมันจะต่างกันนะครับออกแบบออนไลน์ก็คือผมจะใช้ลายมือนี้นะครับไปผนึกกับวันเดือนปีสองตำราจะควบคู่กันก็คือโทรคุยผมได้เลยฉะนั้นการดูก็คือหนึ่งดูที่สำนักงานครับอยู่ที่รังสิตคลองสองนะสองต่อมาครับดูแบบออนไลน์คือโทรคุยทั่วโลกนะครับโทรคุยแล้วถามกันผมแบบนี้แหละถามเลยนะครับเอออาจารย์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอย่างนี้อย่างนี้ถามเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องสามีเรื่องมรดกจากขายที่ขายทางเรื่องของการไปนู่นนี่แหละมันจะพูดไปนะเป็นข้อๆไปนะครับนะส่วนต่อมาคือแบบทำแบบรูปแบบคลิปวิดีโอนะครับรูปแบบคลิปวิดีโอก็เหมือนอันนี้แหละครับนี่กรณีที่แบบไม่มาไม่มีเวลาจริงๆบางทีอยู่อเมริกาเวลาไม่ตรงกับผมก็บางทีของเราหกทุ่มของเขาก็หกทุ่มนะครับมันก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้ก็จะใช้รูปแบบคลิปวิดีโอเอานะนะครับหรือบางทีบางท่านเป็นแม่ค้าอยู่นะครับอยู่ตามตลาดเนี่ยนะครับโอ้ยออกไปตั้งแต่ตีห้ากลับมาดึกไม่มีเวลาโทรคุยก็ใช้รูปแบบวิดีโอได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะนะครับประมาณนี้ครับสำหรับลายมือนี้ก็นะครับฝากไว้นะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับขอบคุณสมาชิกในกลุ่มนะครับขอบคุณเจ้าของลายมือด้วยนะครับโอเคนะประมาณนี้ครับ